เห็นว่า เออ ความสุขอะ มันไม่เที่ยง ใช่ไหม มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเรา เอ่อ สงสาร มันเหมือนค่อย ๆ สงสารคนที่หลงทาง
อืม
เออ ที่ ก ที่เขาไม่เห็น อย่างเงี้ย เหมือนหลวงพ่อนะ แต่มันไม่ได้จำเป็น wording นะ เหมือนใจมันจะค่อย ๆปลง
อ่าเข้าใจ คือสงสารคนที่หลงทาง
ใช
สมัย่ก่อนเราดูคนที่หลงทางเราก็เออกรรมของเขาเราก็จะมองแค่
เออแค่
อุเบกขา
เออแค่ตา
แต่ทีนี้เราเห็นคนที่หลงทางแล้วความเมตตามันขึ้นมา
อืม มันอยู่แบบลอย
นะ เออความเมตตาขึ้นมาเนี่ยส่วนพอความเมตตาขึ้นมาแบบเนี้ยก็ที่พูดถูกแล้ว
ๆ ค่ะ
เนี่ยปัญญาที่เป็นเขาเรียกว่ามหาสติมหาปัญญาแล้วถามว่าไอ้ตัวเมตตาที่ลอยๆตัวเนี้ยมันเกิดจาก
อืม
กุศลที่เกิดจากเจตนาหรือเปล่าล่ะความเมตตาเนี้ยไม่เจตนา
ไม่เจตนานะ เออ
นะ
มันเออ
หลวงปู่มั่นบอกไว้ว่าอาสวะกิเลสฟังให้ดีนะ
ค่ะ
อาสวะกิเลสกิเลสคือกุศลไอ้อกุศลที่เกิดจากเจตนากิเลสนะคือกุศลที่เกิดจากเจตนา
อืมใช่ๆ
เพราะมันจะดับกิเลสหรือกุศลจากเจตนาก็ด้วยจากกุศลที่เกิดจากเจตนาก็คือทำบุญ
ทำทำความดี
ความความดีนี่คือกุศลที่เกิดจากเจตนาเพื่อดับกิเลส
ใช่ๆ
แต่
อาสวะ
อกุศลอาสวะ
มันไม่ใช่
คืออกุศล
ใช่
ที่เกิดจากไม่เจตนา
ใช่
อย่างเช่นอะไรล่ะเอาถ้าภาพง่ายๆชายเห็นหญิงหญิงเห็นชายเกิดเกิดอารมณ์
อืม
อันนี้คืออกุศลที่ไม่ได้เจตนาเข้าใจไหมมันขึ้นมา
อืม
มันไม่ได้เจตนา
อืม
หรือไม่ก็เราชอบกินอะไรสิ่งนั้นขึ้นมาใจมันโหยอยากได้
อืม อืม
นั่นคืออกุศลที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เจตนาไอ้ความทะยานอยากเลยตรงเนี้ยอกุศลที่ไม่ได้เกิดจากเจตนาเนี่ยต้องดับจากกุศลที่ไม่ได้เจตนาซึ่งกุศลที่ไม่ได้เจตนามันสร้างยากเนี่ยมันก็ต้องสร้างจากอย่างเงี้ยคือ
บุญ
ไม่ใช่บุญลึกไปกว่าบุญอีกก็อย่างเมื่อกี้เนี่ยเราสงสารคนที่หลงทาง
อาสวะ
สมัยก่อนเราก็เราก็ดูเฉยๆอันนี้สงสารมันเป็นเมตตาน้อยๆ
อันนี้มัน
ก็คือก็คือมันมาจากเคสที่ว่าเรามองเรามองสิ่งที่ไม่ดีปกติเรามองสิ่งไม่ดีดีของไม่ดีเนี่ยหรือคนไม่ดีเราก็มองว่าไม่ใช่ธุระเรามองแล้วไม่
อืม
ไม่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 อยากจะไปยุ่งด้วยมันก็ไม่มันก็เป็นแค่อุเบกขาแค่ผลักมันเฉยๆ
อืม ๆพอ พอ
แต่ถ้าเรามองคนที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีเราพยายามหาความดีในนั้น
หาสิ่งที่ดีของเขา
หาความดีในสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละ ใจมันจะ อ่อนโยนขึ้น ใจที่อ่อนโยนขึ้นเนี่ยมันจะสร้าง กุศลที่ไม่ได้เจตนา
อืม
ถึงตัวนี้มันสร้างยากมันต้องไปหาเอาจากนั้น
กุศลที่ไม่เจตนา
เออมันจะกลายเป็น คือตอนฝึก เราฝึกให้ใจ หามุมมอง ในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยหาค้นหาความดีในสิ่งที่ไม่ดี เราฝึกไปอย่างนี้ เราจะเห็นว่าพอพอเราเจอเนี่ยใจมันจะเป็นกุศลจากไม่เจตนา ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่ฝึกยากที่สุด เขาฝึกตัวนี้ได้มันจะไปสร้าง กุศลที่ไม่เจตนาลินออกมาจากใจ
คือตรงนั้นมันเป็นผลใช่ไหมคะหลวงพ่อตรงนั้นเป็นผลแล้ว
เพราะฉะนั้น อะ เป็นผล
เราทำเหตุก็คือเราเหตุทำเหตุคือหาของที่ดีในสิ่งที่ไม่ดีนี่คือเราทำเหตุใช่ไหมเจ้าคะ
แล้วแล้ว ทำเหตุแล้วผลนั้นได้
แล้วผลก็คือ ได้
พอได้ผลเสร็จแล้วเราถึงเอาไปใช้
เจ้าค่ะ
กับอกุศลที่ไม่ได้เจตนาคืออาสวะ
ใช่อกุศลที่ไม่เจตนาเออ
เออก็ไปใช้กับอาสวะ
เออ
คือแต่ถ้าเราไม่มีทุนตรงนี้นะอาสวะเกิดขึ้นมาเราก็หลงทาง
อืม
ตรงนี้ที่เรียกว่าอนุสัย
อืม
อนุสัยที่เกิดขึ้นมาเราก็จะติดกลับไปอีก
อ๋อ
อืม
เราก็จะไม่หมุนไปในทางที่ละที่วางได้
อืม
ตัวนี้ยากที่สุดไง ตรงนี้มันจะเกิดขึ้นได้ถ้าสงตามหาบัวจะใช้คำว่า มหาสติมหาปัญญา ก็คือ กุศลที่เกิดจากไม่เจตนานี่แล้วมันต้องมาสองซ้อนมาต้องมาจาก ค้นหาความดีในสิ่งที่ไม่ดี ให้เกิดให้ชำนาญตรงนั้น พอชำนาญตรงนั้นระหว่างค้นชำนาญตรงนั้นเราเรียกว่าตรงนั้นว่าปัญญาอัตโนมัติ ค้นให้ชำนาญ พอปัญญาอัตโนมัติเกิดแล้วเดี๋ยวมันถึงมาสร้างมหาสติมหาปัญญา
อ๋อ
เห็นไหมมันต้องเป็นสองชั้นอย่างนี้พอมหาสติมหาปัญญาเกิดเนี่ย มันจะลามไล่ลุก อกุศลที่ไม่ได้เจตนาเนี่ย เหมือนไฟลาม
ไล่ไปเงี้ย
ละ เออเหมือนไฟน้ำเหมือน เหมือนไฟหลวงตาใช้คำเหมือนลามไปตาม ไอน้ำมันที่ไหม้เผาไหม้กิเลสโดยไม่เจตนา มันจะว่าว่าเรามองเราได้แต่มองเรายังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่เขาจัดการเสร็จแล้ว
อืม อืม
ถ้าตรงนี้ยังไม่เกิดยังไม่มีทางบรรลุธรรม ตรงนี้เกิด ก็เริ่มเป็นมรรคก็ดูไปเรื่อยๆ
ก็คือหมายถึงว่า พอเราได้ทำตรงที่ว่าเราเห็นสิ่งที่ดีในสิ่งที่ไม่ดีจนคล่องแล้วเนี่ย ตัวนี้มันก็จะเป็นอัตโนมัติ
มันก็คือ
ให้เราไปพิจารณาในเรื่องอื่น
ระหว่างที่เราทำไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
อย่าถือว่าคล่องเราทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มันก็ใช้งานไปเรื่อยๆเหมือนกัน
อืม
ใน
เข้าใจไหม
ในหมวดหมู่นั้น ๆ ใช่ไหมครับ ในหมวดหมู่นั้นๆ
<laughs> ในหมวดหมู่ในนั้น มันก็จะใช้งานไปเรื่อย ไม่ใช่ได้มาแล้วต้องรอให้เต็ม ไม่ใช่
ค่ะ
ได้มาเนี่ย เพราะเราอยู่ในสังคมมันก็ต้องใช้
ค่ะ
แต่ทั้งหมดตรงนี้ มันเกิดขึ้นได้ เราต้องแยกตัวออกมา คือตอนที่เรากำลังศึกษา กุศลในอกุศลคือของดีในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เราจะต้อง มาค่อยๆใช้ หาใช้จิตให้สงบจากสิ่งแวดล้อมก่อน เราก็ต้องมาหามุมสงบเนี่ย แล้วค่อยๆนึกขึ้นมา ไอ้พวก สิ่งไม่ดีที่มันคาอยู่ในจิตเนี่ย หาสิ่งดีในนั้นก่อน คือเรียกว่าใช้สัญญามาลื้อหา
อ๋อ
จากนั้นไป เราก็ใช้สังคม ที่ surrounding เนี่ย เรียบๆอย่างเงี้ย เราไม่จับ ใช้สังคมกระทบกระทบทั้งกระทั่งกันบ้างอะไรแบบนี้ มันเป็นเรื่องเบาๆก่อน เป็นที่เรียนรู้ นะ จากนั้นไปเราเข้าไปสังคมคือกลับไปทำงาน แต่นี้เราจะกระทบ ทั้งนอกทั้งในละ มันก็จะหมุนทัน แต่ถ้าเราอยู่ข้างในในสังคมเลย แล้วเราจะแยกนี้แยกไม่ได้ มันไม่ทัน มันทั้งนอกทั้งใน นักมวยมัน มันไม่มีเวลาซ้อม มันจะถูกชกหงายท้อง <laughs>
หลวงพ่อคะก็คือเราเราต้องทำไปเรื่อยๆใช่ไหมคือที่น้อยเห็นน่ะมันยังมีอัตตาบางๆอยู่นะหลวงพ่อ
อ้าว
มันเห็นแบบ
น้อย
สิ่งเงี้ยแต่น้อยแบบ
ก็เงี้ยเรายังมีตัวตนอยู่หรือเปล่าล่ะ เออ ถ้าไม่มีเราก็ตายไปแล้วดิ ก็เรายังมีชีวิตอยู่อะ
มันมันเห็นเหมือนแบบบางๆอย่างเงี้ยเกาะอยู่กัน
เออก็ถูกต้อง ก็เมื่อบางๆนี่ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้น
ใช่เห็น
มันจะมี อกุศลที่เกิดโดยไม่เจตนาอยู่ตลอดไง
อ๋อ
ที่มันจะต้องดับด้วยตัวนี้ เข้าใจไหม ไอ้ตัวนี้มันจะเกิดอยู่ เพราะเรายังไม่ตายอ่ะ
หนูก็เลยแบบหนูก็มองเฮ้ยมันก็ มันก็ยังมีอัตตาบางๆอยู่
อืม
มันก็บานอยู่เงี้ยแล้วก็เลยลอยขึ้นในตัวมันเป็นเหมือน
ใช่ และที่ลอยขึ้นมานั่นคือ
เชื้อบางเงี้ย
อกุศลที่ไม่ได้เกิดจากเจตนา ก็เรียกว่าอาสวะ
อืม
มันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ตราบใดที่เรายังค่
ใช
รองขันธ์มีชีวิตอยู่ อาสวะจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ และกุศลที่ไม่ได้เจตนาก็ตาม ตามไล่ไปเรื่อยตาม
อืม
เหมือนกับหญ้าขึ้นหญ้าแห้งมันก็โดนไฟเผามันก็จะไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าชีวิตจะหมด มันต้องทำงานอย่างนี้แล้วถึงวาระสุดท้ายภาคปฏิบัติมันจะเป็นแบบนี้หมดเห็นไหมเราไม่ได้เกี่ยวข้องเรายืนทำอะไรธุระอะไรก็ได้เพราะตรงนั้นไม่ต้องเจตนามันทำกันไปแล้ว
เมื่อคืนน่ะเห็นชัดไงหลวงพ่อ
อ่า
เมื่อคืนเห็นชัด
อ่า เราก็จะเดินแล้วก็มองไปอย่างเงี้ยแล้วเราเราก็จะตอนนี้เราก็จะกลายเป็นผู้มองแล้วไม่ใช่ผู้เล่น
อืม
เออ ใช่ ๆ
ก็การภาวนาทั้งหมดจะมายืนถึงเป็นผู้มองไม่ใช่ผู้เล่นตรงนี้ แต่ตรงไหนที่บางบางบางหัวข้อ ยังเป็นผู้เล่นก็ไปแก้เฉพาะตรงนั้นก็ทำเอา เข้าใจนะนะ
ครับ คือเหมือนกับจิตคนเราปกติถ้าเกิดส่วนใหญ่เรื่องดีเนี่ยเวลามันจับมันจะคลายของมันเอง
เออ
แต่ไอ้พอเป็นเรื่องไม่ดีส่วนใหญ่เนี่ยมันจับแล้วมันไปย้ำเพื่อไปแก้ไข
เออ
ก็เลยหลวงพ่อให้แก้นิสัยตัวนี้มันจะได้วาง พอการจับและการวางเนี่ยทั้งหมดในหมวดหมู่นั้นๆถ้าเกิดปัญญามันรอบแล้วมันไม่ถือสาสาระแล้ว มันก็จับแล้วปล่อยของมันเอง ตรงนี้คือไม่ได้จงใจ
อืมไม่ได้เอาไป
ก็เลยขึ้นมาออกเป็นคนดู ถูกไหมฮะ
ใช่เป็นคนดู
คือ คือ คือน้อยอะ น้อยว่าแบบ คือพระพุทธเจ้าอะ พอหลวงพ่อเทศน์ เทศน์วันที่มาวันแรกใช่ไหมคะ แล้วคือ เข้าใจเลยว่าเฮ้ยแบบพระพุทธเจ้าอะเทศน์แบบเป็นลำดับขั้นตอนมากเลยอะ ที่บอกว่าเออละเว้นความชั่วก่อน แล้วก็ทำความดี ทำจิตใจให้ขาวรอบ
ก่อน เออ
ใช่ไหมผ่องใส
อืมอืม
อันนี้วันโอวาทปาติโมกข์ใช่ไหม
ว่าใช่
พอมานิพพานนี่ ยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน
นั่น
ไม่ประมาท
เออให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทแบบแบบ
อืม
เรียบอ่ะ
อืม
เออ นั่นนั่นแหละหนูก็เลยว่าแบบเออลำดับธรรมนี่ก็แบบ ท่านก็บอกไว้
ท่านบอกไว้อย่างละเอียดแล้วแต่ใจเรา
ชัดเจนนะ ใช่แต่แต่ถ้าหลวงพ่อไม่แก่ก็
แต่ใจเรามันไม่
ไม่
ไม่รู้
ละเอียดพอ
ใจเราไม่สงบพอ
<chuckles>
มันไม่สงบพอมันก็เลยเอาธรรมที่ท่านสอนแล้วเนี่ย
เป็นสัญญา
มาใช้ได้ไม่ไม่ครบทุกกรณี
ไม่ได้ไม่ครบอืม
อ่า
นะมันจะต้องตัดหาที่สงบงี้แล้วหยิบมาคุยกันและดูตรงนี้ก่อนแต่ก่อนจะมาถึงตรงนี้เนี่ยเราต้อง
เออ
ข้างนอกสงบแล้วเราก็จะมาทำของเราให้สงบเราจะสงบได้ก็คือต้องทาน และทานตัวนี้ก็เป็นเมตตาเมตตาต้องเป็นปัญญาอีกก็ที่ถึงออกมาเป็นเป็นพัฒนาเป็นลำดับขั้นไปเรื่อยๆ พอพัฒนาเป็นขั้นขั้นขั้นจนจน เอ่อเมตตาตรงนี้ก็เรียกว่าเมตตาเป็นอัตโนมัติ นะเมตตา เรียกปัญญาอัตโนมัติเมตตาเป็นปัญญาและเป็นอัตโนมัติก็เป็นอันนี้ จนกระทั่งเมตตาเป็นปัญญาเป็นมหาสติมหาปัญญาคือวาบวาบอันนั้นก็พร้อมที่จะจบแต่ก็ต้องซ้อมก่อน <laughs>
เพราะว่าตอนแรกอะที่หลวงพ่อบอกว่าเหลียวมองคนรอบข้าง ให้สงสารที่เขาไม่เห็นเงื่อนปัญญานี้ใช่ไหมคือน้อยบอกเลยน้อยไม่สงสาร
อืม <laughs>
แบบ เฮ้ย คือปัญญามันไม่เกิดนะหลวงพ่อ
อ่า
ก็แบบเอ้ยไอ้หวังอ่ะก็คือเราก็รู้อยู่ว่าเออหวังมันก็หายไปอย่างเงี้ย
อืม
มองมันน่าสงสารตรงไหนวะ <laughs> แล้วพอเนี่ยมันมาเตะเออพอมันเห็นว่าความสุขไม่เที่ยงเงี้ย คือมันพอมาเดินไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะแบบเออว่ะมันมันหลงจริงๆอ่ะ เออ นั่นแหละ
เราก็เคยหลงมาก่อน
หนูก็หลงไง
เออ ก็เลยเห็นความเห็นอกเห็นใจเขาก็เกิดขึ้น
หนูก็หลงใช่ใช่เพราะมันหลง แล้วมันหลงแบบเนียนมากเลย
หมดแล้วจ้า
พอดี พอดี
จบ
นอกจากมีใครส่งอารมณ์อีก
ช่วยอ้าวมีใครต่อเวลาหน่อยครับ <laughs> เห็นถือนาน
ไม่ส่งเหรอ
แอลแล้ว